พี่น้องเอ้ยมาพอบ่คอหัวหน้าไก่เป็นสัวบ่คอไว้ ว่าสิสดจักสองบวง กลายเป็นสามบวงแล้วครับเนี่ย บ่คอ ปาด พอแล้วสามบวงแล้วไก่เอ้ย สวัสดีริมโขงเขมราฐอุบลครับพี่น้องครับป้าดโทน้ำขึ้นมาสูงขนาดตัวมื้อนี้ น้ำขึ้นจนสิฮอด ตลิ่ง ตรงทางเดินแล้วนะครับ โอ้น้ำหลายแห้งมาเลยครับพี่น้องโอ้เรือมันกำลังเสียเมื่อ บ๊ายบาย ผู้ใดล่ะ <laughs> เดินทางปลอดภัยครับโชคดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับพี่น้องขึ้นเรือไปแล้ว เพิ่นมาซื้อของ ใส่ของสอย นะครับพี่น้องทั้งฟังปุ่นละนะครับเพิ่นมา ซื้อของใส่ของสอยกันละเมื่อแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วครับพี่น้อง ป้าดโถ น้ำขึ้นมาจนสิฮอดฟังแล้วครับตอนนี้ ไปแล้วครับไปแล้ว ข้ามฟากแล้ว พ่อค้าแม่ขายก็เที่ยวไปเที่ยวมาจังสิล่ะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาซื้อของนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดผ่อนปลนชั่วคราว นะครับจุดผ่อนปลนชั่วคราวครับ แต่ว่าขัน จุดใหญ่ก็คือต้องเป็นปากแซงจังซี่นะครับหรือว่าเป็นมุกดาหารจังซี่นะครับตัวนั้นจะเป็นจุดใหญ่จุดถาวรนั่นก็คือ จำพาสปอร์ตนะครับแต่ว่าตัวนี้สิใส่เป็นเอกสารบัตรประชาชน นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ตมนะครับอยู่ทั้งพี่นะครับเนี่ย เพิ่นก็สิเบิ่งตรวจตาเวลาคนไปคนมานะครับก็คือ จำ หรือว่าปั๊มให้นะครับพี่น้อง นี่ ไปแล้วสองลำไปแล้ว ถ้าจะไปเที่ยวหรือว่าไปเป็นกิจลักษณะก็แนะนำให้ข้าม เป็นจุด ถาวรนะครับเนาะเป็นด่านถาวรอย่างเช่นด่าน มุกดาหารสวรรณเขตหรือว่าเป็นด่านปากแซง สารวันนะครับเนาะ แต่ว่าหมองนี่คือเป็นจุดผ่อนปลนชั่วคราวซื่อๆข้ามได้เป็นเป็นมือนะครับ ข้ามเศร้าแรงกลับนี่เสีย นะครับมาซื้อของซื้อหยังได้อยู่นะครับ นะแต่พี่น้องเพิ่นบ่เข้าใจเนาะเฮาก็ต้องเว้าสู่ฟังนำนะครับพี่น้องเนาะบัตรประชาชนหนึ่งใบถ่ายเอกสาร แนบสำเนามานะครับแล้วก็มายื่นที่ตมนะครับหรือว่า ทางพี่นะครับทางเจ้าหน้าที่เพิ่นพี่นะครับเพิ่นจำบัตรให้ก็จังได้ไปได้สำหรับคนไทยเด้ขึ้นไปพุ่นก็ไปไปจำทางฝั่งสปป.ลาวเพิ่นอีกนะครับเจ้าหน้าที่ทั้งเพิ่น ทั้งเพิ่นเพิ่นก็สิจำก่อนสิเข้าไป บ้านไปเมืองไปตำบลอำเภอใดก็แล้วแต่นะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อสองมื้อบ่เกินสามมื้อครับ ใบขาวๆนี่บ่เกินสามมื้อ แต่ว่าตอนนี้สะออนน้ำโขงเกินแห้งหลายพี่น้องเอ้ยจนสิฮอดตะลิ่งโขงแล้วครับเนี่ย ป๊าดโธ่ คักแท้คักแท้คักว่า เต็มเลยครับน้ำตอนนี้ ใกล้สิขึ้นมาหวดมองจัดร้อยยืนแล้วครับมันก็บ่ไกลปานใดครับนี่นับลงไปประมาณจักขันบ่นี่ ถือว่าน้ำหลายอยู่ครับ อีกจักหน่อยก็แข่งเรือยาวตัวบัดนี่ใกล้ๆรอๆออกพรรษานี่ เขาพรรษาแล้ว นะครับรอๆออกพรรษานี่ก็สิเป็น ประเพณีแข่งเรือยาวนะครับเขมราฐเฮาก็สิจัดอีกคือเก่าแล้วก็น้ำขึ้นสูงปานนี้โอ้ยคนสิได้เห็นชัดอยู่ครับพี่น้อง เพราะน้ำมันสูงแห้ง ถ้าเกิดแข่งเรือปีนี้นะครับพี่น้องบ่ต้องนั่งไกลเลยเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เห็นเลยครับเนี่ย เพิ่นสิจัดทุกปีครับแข่งเรือยาวอำเภอเขมราฐจัดทุกปีนะครับสิไล่ลงมาจากพุนละทั้งหนองคาย นะครับไล่ลงมาหนองคาย นะครับบึงกาฬนครพนมมุกดาหารนะครับดอนตาลไล่ลงมาเขมราฐไปโขงเจียมไปอุบลนะครับนี่คือ อ่าทีมงานแข่งเรือยาวนะครับเพิ่นสิจัดประจำปีนะครับ ประมาณก่อนออกพรรษาหน่อยนึงนะครับเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเลาะตลาดของปลาก่อนพี่น้องครับไป ก่อนสิกลับสำนักงานเพชรลำเพลินวันนี้นะครับเราไปดูของป่าริมโขงวันนี้มีอะไรบ้างจิโปมหลายพี่น้องจิโปม จิโปมหลายหลายนะครับ เอาสั่งมาได้เด้อจิโปมเด้อปลาแดกตอนจานร้อยก็เอาไปหลายอยู่ประมาณสามสิบปุกนะครับ ปลาแดกตอนแล้วก็ปลาน้ำโขง นะครับปลาแห้งน้ำนะครับ ไป ไปเลาะเบิ่งดูโอ้ยจีโปมจีโปม มาทางนี้ก็มาเห็นจีโปม ถุงละร้อยตัวร้อยตัว ถุงละร้อยตัวร้อยตัวตัวเท่าโป้มือโป้มือ อ้าโถโอ้ยยังน่ะ มันน่าไกโอ้ยบ่คอร้อยเหรียญ บ่คอร้อยเหรียญ นี่ละ มันจะบ่ได้เบ่ง แม่นบ่ไก
แม่นแล้ว
เบิ่งลองดูจักสีใน
เป็นสิบหกเลยแหละ
บาดสิครับรถทางไกลพี่น้องก็สิมากินบักคอเนาะบัดนี้เนาะ อืม หวานหวาน หวานหวานไก่หวาน อืม
หวานบ่
บ่หลอนในเลยเด้อ อืม อืม อืมส่วนไหนพี่น้องมาก่อนลืม พี่น้องเอ้ยมาพอบ่คอหัวหน้าไก่เป็นสัวบ่คอไว้ ว่าสิสดจักสองบวงกลายเป็นสามบวงแล้วครับเนี่ย บ่คอ บาทพอแล้วสามบวงแล้วไก่เอ้ย บายบาย ปาดเถอะ จีโปม มานั่งเบิ่งน้ำโขงขึ้นก็เลยมาเบิ่งจีโปมมีแต่จีโปมตลาดทั้งหมดนี่หลายอย่าง แบบใส่ขี้ก็มีแบบบ่ใส่ขี้ก็มี
ได้เบิดแบบว่าให้ก็ได้
ครับกลัวให้ก็ได้ ตัวไปใส่ขี้มันยังเต็มถังอยู่เสียไปอันขอนแก่นน้ำมันนี่เอาไปสารคามน้ำ เออ
เอาอีกอยู่บ่
วันนี้มีแต่จิปุ่ม
วันนี้
เดี๋ยวละตัวนั้นยังเต็มถังอยู่แม่เอ้ยจักเฮ็ดจังไดยังวะ
เนี่ยคือจังได๋เอาตัวเป็นนี่ไปให้เขาหลุด
อืม อู้ตัวเป็นเพื่อสิฮอดสิบ่ตายติ
บ่บ่ตาย
เพื่อสิฮอดขอนแก่นสารคามมันก็ตายเบิดแล้วเว้ย มีแต่จิปุ่มล้วนๆมานี่
จะมีถังมาเลยแต่ก็ลงถัง
เอาไปทอดเอาไปทอดเลี้ยงหมอลำ
อืม เอาไปแล้วงวดก้อนนั่นยี่สิบถุงทับกัน
เอาไปทอดเลี้ยงหมอลำสามร้อยชีวิตน่ะนะ
แม่นบ่แม่
อ่ะ
เนาะ
อืม เก็บเอามันนี่น้ำหัวหน้าเอา
นี่มีแต่ตัวงามๆ จิปุ่มอยู่เงียอยู่เงียนี่พี่น้องครับ ตกตัวละสองบาทซ้ำบ่ ได้การอยู่เด้ อืมถุงละร้อยตัวสองร้อยบาทนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้การอยู่ แต่พี่น้อง ขัดมาจากได้ก็เอาแบบรุ่นใส่ขี้ส่งให้เพื่อนทางไกลยังสิครับนี่ใส่ขี้แล้วเนี่ย ส่งทางไกลได้ กินเขาก็ยังเป็นตาแสบแต่ไม่ใหญ่นะบามๆอยู่
บ่เอิ้นดอก
แน่บ่เอิ้นก็บ่เอิ้นบ่กิน พาดบักข้อนี่ นี่เด้บักข้อตัวสดว่าหั่นพี่น้อง แซ่บขนาดเลยนั่นนวลหลายๆ บักข้อบักข้อ แซ่บแซ่บสดแล้วว่าหั่น เออ <coughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆ สวรรค์จี้ปุ่ม นี่ มีแต่ตัวเอฟๆเลย ครับ โอ้ยบักงงเหี่ยว บักบวบ ลูกบวบลูกบวบ พอมีหยังมันนี่มีแต่จี้ปมอ้อยต่อยเลยมีแต่จี้ปมอ้อยต่อยเลยมันนี่จี้ปมหลายแห้ง เฮ็ดนี่เบิดอีหลีล่ะครับพี่น้องเฮ็ดนี่บ่มีแล้วเบิดแล้ว นะครับ
ยามมันมีบ่เห็นว่าอยาก
ยามมันมีนั่น ยามมันมีน่ะเอาบ่ทันบ่มีตู้ใส่ข่อยเอาไว้เทื่อละสี่สิบห้าสิบโลพุ่น บ่แม่นว่ายามมันมีคือบ่ทันบ่คือบ่อยากว่าแต่มันเอาบ่ทันตู้มันน้อย
คือมันกัน
อ่าเห็นบ่แกะให้แล้วเรียบร้อยแล้ววะอืมเอา มื้อนั้นเอาไป สองพันตัวบ่ทันได้ออกพอสองถุงอยู่ มื้อนี้มาเห็นอีกแล้วพี่น้องที่ปม เต็มเลยบาดนี่ ตัวนั้นเอาเมื่อเมื่อนั้นก็ยังเต็มยังเต็มถังอยู่
ใส่เรียบร้อย
โอ้ยใส่แล้วครับ โอ้ยบักหอยเจ้าเฮียบ่ได้ย้ายสามหน่วยสี่หน่วยพุ่นอยู่นี่ โอ้ยบักหอยเจ้าเฮียละยายเอ้ย
Thank you หลาย
หอยใต้หอยใต้แล้วว่าไม่ใช่นั่นหอย
หอยตายหอยตาย
หอยใต้หอยใต้หอยขี้กระต่าย ลูกตัวงามๆขาวๆอวบๆเนาะแม่
ขาวขาว
ลูกตัว ขาวๆอวบๆถุงละโลถุงละครึ่งโล
ละโลครึ่งโล
ไม่ใช่ขันใส่ขี้อย่างเดียวป่ะเจ้า ปลาแดกตอนนี่ก็เอาใส่เมื่อเต็มรถเลยปลาแดกตอนนี่ โว้ยเอาอีกบ่ว่าบ่มีหม่องสีใส่ละรถข่อย ล้อเอียนเองเทงเรา คุณนายไปเที่ยวไสมาก่อนเมื่อวานว่าสิถามลืมถาม
ว่านก็อยู่ดีอยู่เด้
บ่มื้อก่อนแหมก่อนสิมาเนี่ยแหมไปเที่ยวไส
เที่ยวสกล กลับบ้าน
<laughs> โอ้ย มีหม่องเที่ยวพร้อมแน่นอนขนาดนี้
หอยอันนี้หอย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  อยากขายหอย
โอ้ย บักหอยเดืออิหยังยามนี่ก็มีบัดนี้
นี่มันตัวยามล่ะว่าแต่เขาเอามาให้
หอยหอมหอยเดือ หอยเดือหอยหอม ปาดโธ่ ฮอแต่มาสองถุงนี่
อืม
แต่เก่ามันเต็มกองจนพูนอยู่ได้บักหอยเดือน
มาสามหมดแล้ว
บักหอยเดือน่ะพระเอกตุ่มตัวเราอยากได้ ห่วยพอดีตัวสัตว์เอามาฝากพระเอกตุ่มจักถุงกันนะบักหอยเดือ
ให้หอมบ่เอาบ่ให้หอม
เราว่าจะได้บักหอยเดือว่าซั่นก็เฮ็ดซื้อมาให้เด้ออ้ายว่าซั่นก็เลยคิดพ้อละบาดนี้เอาเอาเอาถุงหนึงนะแม่พระเอกตุ่ม
จ้าจ้า
เพิ่นอยากได้ ในหอยหอมหอยหน้า เป็นจังไดเนาะจีโปมก็คือสะอ่อนแต่เนาะจีโปมนี่เนาะ โปมนี่ก็หลายหลายยามมีก็จังซี่ล่ะยามมันมียามบ่มีถามหาได้คนก็ดี นี่ใส่ขี้ใส่ขี้แล้วยังไตอยู่ตัวนี่ ป๊าดโธ่ขนาดว่าสดแห้งเนาะ ใส่ขี้แล้วยังไตอยู่นี่ ยามมีหลายก็หลาย ยามบ่มีก็ถามหาได้พี่น้องเฮาก็ดี เอา เครื่องธรรมศาสตร์ตัวละสองบาทสามบาทก็ซื้อยามมันอึด นะครับเอาได้บักหอยอันนี้แล้วเมื่อให้พระเอกตุ้ม นะครับไปสิออกเดินทางได้บัตรนี่ นะครับออกเดินทาง ไปทางมหาสารคาม สิแวะไปเอาปลาแห้งอยู่เขื่อนลำปาวน้ำนะครับพี่น้องเอา โอเคเนาะคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำ จวดจัดฟาดบึ้ม พอได้อยากได้ยังก็สร้างรถเส้นทางสิเดินทางนะครับออกไปตอนนี้ก็สิไปเส้นมุกดาหาร คำสะอี หนองสูงกุฉินารายณ์ยางตลาด โอ้ไปเขื่อนลำปาวก่อนจังสิออกมาย่างตลาดจังสิไป กันทรวิชัย แล้วก็เขาสารคามไปโกสุมนะครับพี่น้องเนาะเอาผู้ใด คิดว่าจะได้ของปลาหรือว่าอยากได้ปลาแดกปลาไน นะครับปลาแห้ง นะครับก็สั่งได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวแวะไปให้นะครับ เอ้ยปลาไหลปลาไหล อ่ะโอเคคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับเดินทางเดินทาง ปลายทางสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ